สวัสดีครับ วันนี้ครับ Napkin นะฮะมีอัปเดตนะฮะเรียกว่า Elastic Design นะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูกันนะครับ นี่ครับผมก็เอาเมาส์มาจ่อแล้วก็เอาตัว 5 หัวข้อนี้นะฮะออกมาก็เขาจะสร้างนะครับผมออกมาเป็นรูปแบบ Visual อันนี้คือของเดิมที่มีอยู่นะฮะ สิ่งที่เพิ่มเติมของวันนี้คือรูปแบบของตัว Visual เนี่ยครับ มีให้เลือกหลากหลายมากขึ้นนะคะหลายคนบ่นว่าภาพจาก Napkin เนี่ยนะครับค่อนข้างน้อยเนี่ยฮะกด more ได้อีกนะฮะตรงนี้ก็สามารถปรับแต่งว่าอยากได้เนื้อหาเป็นแบบ summary หรือแบบเป็น detail นะฮะกด apply ปุ๊บเขาก็จะ gen ให้ใหม่นะครับเห็นไหมฮะ แล้วก็จะมีรูปแบบที่หลากหลายมากขึ้นนะครับไม่ซ้ำแบบเดิมนะฮะของเดิมๆที่หลายคนก็บอกว่าโอ้ใช้แล้วก็เริ่มมีคนจำได้แล้วนะฮะนี่ครับเรากด more ไปอีกนะครับเพื่อให้เขา gen นะครับภาพขึ้นมาใหม่อีกนะฮะเป็น option นี่ครับก็ gen ออกมาให้นะครับมีรูปแบบที่หลากหลายเห็นไหมฮะนี่ครับ เยอะแยะเลยนะครับผมนะฮะก็สามารถที่จะ gen ได้เรื่อยๆมีรูปแบบที่แปลกใหม่มากขึ้นนะครับสวยงามมากขึ้นนะฮะนี่ฮะกด more ได้อีกนะผมกดอีกให้อีกสักครั้งนะฮะ จริงๆเป็นไปแบบเคาะไปได้อีกสัก 4-5 ครั้งเลยครับก็จะมีรูปแบบเพิ่มเติมให้เรานะฮะที่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็น่าจะมีรูปแบบใหม่ๆที่โดนใจเราสวยงามนะฮะตามที่เรา ชอบใจมากขึ้นนะฮะสมมุติผมเลือกแบบที่ได้มานี้แล้วกันเนาะนะครับอันนี้เป็น วงๆอย่างเงี้ยฮะแล้วก็มาเลือกสีใช่ไหมครับผมสมมุติผมเลือกเป็นธีมสีเขียวนะฮะ ปึ๊บเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็เดิมๆไม่มีอะไรคือ1คือมีเรื่องของรูปแบบที่ให้ มาเยอะขึ้นนะครับทีนี้ Elastic Design เนี่ยฮะถ้าคอนเทนต์เราตรงนี้เมื่อกี้นะครับผมพิมพ์เพิ่มครับผมนะครับ การ แบ่งนะครับสมดุล ระหว่างการทำงานและการใช้ ชีวิตเนี่ยครับผมพิมพ์เพิ่มเข้าไปนะครับผมแต่ก่อนนี้คือเราต้องมานั่งเขียนใหม่อันนี้ไม่ต้องนะครับเรามาที่รูปภาพนี้ฮะจะมี sync นะครับผมเราก็กด sync นะครับ ตอนนี้มี 5 หัวข้ออยู่นะของเดิมนะฮะ พอเขา sync ใหม่นี่ครับอัปเดตนะครับอัปเดตแล้วนี่ฮะอัปเดตแล้วเป็น 6 หัวข้อเห็นไหมฮะสร้างสมดุลระหว่างการทำงานในชีวิตแปลว่าเราแก้ไขตรงนี้นะครับแล้วภาพนี้มันปรับให้เองนะฮะสไตล์เราไม่ต้องไปนั่งไถเลือกใหม่เลยเป็นสไตล์ที่เราชอบแล้วนะครับปรับปรุงได้เองนะฮะ ตรงนี้สมมติว่าตัวหนังสือน้อยไปคลิกเข้าไปนะฮะเราสามารถที่จะพิมพ์เพิ่มนะฮะพิมพ์เพิ่มได้นะครับผมนะฮะถ้าเกิดบอกว่าอยากได้ให้กล่องนี้ใหญ่กว่านี้อะไรอย่างนี้นะครับเราก็สามารถที่จะใส่เข้าไปนะครับแล้วก็สามารถที่จะแก้ไขนะครับปรับแต่งตรงนี้นะครับให้ได้ตามที่เราต้องการได้ทันทีครับผมนะฮะนี่เรียกว่า Elastic Design นะครับผมนะฮะก็วันนี้ Napkin อัปเดตนะครับ เรียกว่า Elastic Design นะครับ ปรับแต่งตรงนี้เนื้อหาคอนเทนต์นะครับ แล้วก็กด Sync นะครับ ในนี้จะปรับให้เองนะครับผมนะครับ แล้วก็การสร้างรูปภาพขึ้นมานะครับผม มีตัวอย่างรูปให้เราเลือกรูปแบบ Visual ที่หลากหลายมากขึ้นนะครับผม ยังไงทุกคนที่ เข้ามาดูแล้วนะฮะ ลองใช้กันดูครับผมนะครับ ผมว่าอันนี้ทำออกมาได้ดีจริงๆนะครับผมนะฮะ แล้วก็รูปแบบที่ออกมาใหม่เนี่ยมีความหลากหลายนะครับผม มีความหลากหลาย แล้วก็ ไม่น่าจะซ้ำใครละนะครับทีนี้นะครับ สวยงามมากๆ นี่สมมติเลือกอันนี้ไปเนี่ยฮะ ออกมาปุ๊บเนี่ยครับ ได้รูปแบบที่หลากหลายสวยงามครับนะฮะ ยังไงเอาไปใช้ดูนะครับ สวัสดีครับ